สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องหุ่มสาวเหนือคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ยามเช้าพี่น้องโอ้หนาวแฮงเนาะพี่น้อง ตอนนี้คือน้องหุ่มก็จะพาพี่น้องเฮาไปซักเครื่องแล้วก็ไปเบิ่งสวนผักของน้องหุ่มเนาะน้องหุ่มก็บ่ได้ไปเบิ่งโดนแล้วเนาะ สองสามมื้อพี่น้อง เพราะว่าน้องหุ่มก็ไปเวียกทุกมื้อทุกมื้อคือดังที่พี่น้องเฮาเห็นหั้นแหละเนาะพี่น้อง ก็ไปตัดไม้ทุกมื้อทุกมื้อไปเฮ็ดอ่าล้อมหัวเพื่อว่าจะเอางัวปะอยู่หั้นเนาะ แล้วก็ ไปอ่าตัดไม้ อ่าเฮือนตอนนั้นเด้เนาะก็ นอกจากนั้นก็ไปเวียกแดไปเวียกนอกแดเนาะก็เลยอ่าบ่มีเวลาจะพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งสวนผักแล้วก็ จะไปซักเครื่องแดพี่น้องมื้อนี้น้องหุ่มก็พักผ่อนเนาะก็บ่ได้ไปไสพี่น้องก็จะอยู่พักผ่อนเนาะก็เลยว่าจะไปซักเครื่อง เพราะว่าคันนุ่งปะนุ่งปะเกือบจะบ่มีเครื่องจะนุ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จิให้พี่น้องเฮาติดตามเบิ่งกับน้องหุ่มกันเลยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็หนาวแฮงเดี๋ยวก็จิเอาเสื้อยาวมานุ่ง มาฮอดน้ำแล้วพี่น้อง มาเบิ่งน้ำใสใสเนาะ น้ำใสแห้งแล้วก็น้ำแห้งเนาะตอนเช้านะ ตอนเช้าแบบนี้น้ำก็ยังบ่ขุ่นเทื่อเนาะแต่ว่าอันตอนสวยตอนแลงน้ำก็สิขุ่นหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าอันเพิ่นก็ไปซอกหากินหั้นแหละไปซอกปูซอกปลา หรือว่าไปเก็บผักของน้ำหั้นแหละเนาะ เก็บผักกูดผักกอกจังซี้นะอยู่แคมน้ำ เบิ่งเพิ่นก็เฮ็ดบ่อนอาปะเครื่องเนาะบ่อนนี้ก็จะเป็นบ่อนที่ว่าอ่าหมู่บ้านเพิ่นก็จะมักไปอาบบ่อนนี้เนาะ ทุกทุกทุกแลงเนาะพี่น้องทุกสวยทุกแลงเพิ่นก็จะไปอาบแต่บ่อนเดียวนี่ แล้วก็ไปซักเครื่องซักของบ่อนนี้เนาะคือน้องหุ่มนี่ น้องหุ่มก็ไปอ่าล้างหน้าไปซักเครื่องอยู่นี่เนาะ โอ้น้ำแห้งเบิ่งเพิ่นก็เอาก้อนหินอ่า มาปะเนาะเบิ่งจนเลิกๆพี่น้อง ในเพิ่นก็เอาไม้มาเฮ็ดบ่อนปะเครื่อง อืมเบิ่ง คักขนาด <laughs> นั่นก็คือเดินบ้าน <laughs> เดินบ้านหมู่บ้านเพิ่นเนาะเด็กน้อยเพิ่นมักไปอ่า เตะบานบนนี้ อืม เพิ่นก็จะเตะบานวันนี้ฮ้อนจังซี้เนาะเพิ่นก็จะมาอาบน้ำบนนี้เพราะว่าอันยามนี้ก็ยามหนาวจังซี้เด้ เดี๋ยวอันน้องหุ่มก็จิ พาพี่น้องเฮาไปเบิ่งสวนของน้องหุ่มเนาะ น้องหุ่มก็อ่าบ่ได้ไปเบิ่งโดนเนาะพี่น้องแล้วก็บ่ได้พา พาพี่น้องเฮาไปเบิ่งแดเพราะว่าช่วงนี้น้องหุ่มก็มีเวียกจังซี้นะก็มีแต่น้องสาวได้เนาะก็เลยบอกให้อ่าน้องสาวเบิ่งให้น้องสาวอัน ไปรดน้ำจังซี้เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้น้องหุ่มก็จะพาพี่น้องเฮาเข้าไปเบิ่งเนาะ ว่าผักกาดของน้องหุ่มมันเป็นจั่งใดแหน่ ใหญ่ละบ่เนาะหรือว่า อ่า ตัวงัวเพิ่นตัวแบะเพิ่นอันเข้ามากินหมดหยังสิฮู้บางทีเนาะ ก็จิเข้ามาเบิ่ง นี่ก็คือภาพบรรยากาศตอนเช้าพี่น้องโอ้หนาวแฮง อยู่บ้านพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเด้เป็นจั่งใดเนาะก็หนาวคือ อ่าอยู่บ้านน้องหุ่มบ่น้องหุ่มอยู่บ้านน้องหุ่มหนาวหนาว ก็ยังมีหมอกหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณอ่า ห้าหกโมงหั้นแหละ อ้าวเบิ่งผักกาดอ้ายเพิ่น จน <laughs> แบบนี้หมดเนาะ แก่แก่ เบิ่งผักหอมเพิ่น นั่น มาฮอดสวนแล้ว โอ้เบิ่ง ผักคือเป็นจั่งซี้ ผักตายหมดเนาะ ประตูเข้า โอ้ เบิ่ง ใบมันจนเป็นสีเหลืองหมดพี่น้อง <laughs> อ้อต่างบ่งามแท้เนาะ บ่งามบ่งามเบิ่งตัวไก่เข้ามาเคลียร์ อ้อเบิ่งผักหอมของน้องหุ่ม อย่างสามอันสี่อันเนาะโอ้งาม งามงาม บ่เห็นโดนเนาะมื้อนั้นไปอ่ามีแต่น้อยเดียวส่ำนี้ได้ตอนนี้มันก็คืน งามงามแล้ว อ้อเบิ่งผักกาด <laughs> สภาพมันบ่พอน้ำหู <laughs> แน่ดินก็ยังเปียกอยู่เนาะ คือว่าบ่งามบ่งาม ถ้าหากว่ายังได้เข้าไปในเมืองจั่งซี้เนาะก็สิซื้อแกนมันมาหว่านอีก อ้อเบิ่งตั้งบ่งาม เป็นญ้อนดินหุเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งอันนี้ก็จะเป็นหอยตีนอัน ตีนแบะเนาะอันน้อยๆจังนี้นะโอ้เบิ่งแบะเข้าสวนอีก เบิ่งทางนี้เต็ม เป็นญ้อนดินหุเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งดินอันนี้ก็จะเป็นขี้ทรายแล้วก็มีดินหน่อยนึงเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ผักแบบนี้ <laughs> ผักจนเป็นสีเหลือง เดี๋ยวก็จะเอาน้ำมาหดเนาะ อืมเบิ่งสภาพ ตอนนั้นอันเขียวงาม แต่ตอนนี้ก็บ่เพิ่นบ่งามเนาะบ่งามจักหน่อย แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวก็สิเอาน้ำมาหดก่อน ในแถวนี้อันแม่ของน้องหุ่มตอนนั้นเพิ่นก็ไปเก็บมากินเนาะ เก็บตัวอันมันงามจั่งซี้ได้ นานนี้แฮ่งบ่งามบ่งามจักหน่อย อืมอ้อเบิ่งตัวหนูกิน ป้าพี่น้องเบิ่ง ตอนแลงจิเอากลับมาใส่บ่นี่เนาะ เบิ่งหนูกินมากมันเนาะ โอ้เบิ่งตัวหนูกินหมดพี่น้อง จนแบบนี้แล้ว ตอนแลงก็จิเอาอ่ากลับมาใส่เบิ่ง อือ เบิ่ง มีหอยมันไปแถวนี้แน่เนาะ อืมพี่น้องเบิ่งเส้นทางของมัน ไปพู้นเบิ่งบนพี่ อืมบนนี้มันก็กัดกินคือกันเนาะ ตอนแลงก็จะเอากลับมาลองใส่เบิ่ง อ้อหรือว่ามันไก่เนาะ <laughs> อ๋อเบิ่ง ตัวหนูกินอันนี้นะเนาะ เบิ่งป้าจนแบบนี้เดี๋ยวก็จะเอาน้ำมาหดก่อนพี่น้อง ในน้องหุ่มกับปะบัวอยู่นี่เนาะ อัดสำนั้นก็พอเนาะพี่น้องฟ้าวไปซักเครื่องย่านอันซักเครื่องจิบ่แล้วเนาะ ในหมู่บ้านเพิ่นก็ซักแล้วก็ตากอยู่น้ำเอาเนาะ ตากบนหัวอ่าสวนเพิ่น โอ้เด็กน้อยเพิ่นก็มาเตะบานแล้วโอ้ไปเตะแต่เช้าแท้ อืม ตอนอันเด็กน้อยน้องหุ่มก็มักไปเตะพี่น้องก็มักอ่าเตะบานนั่นแหละ โอ้น้ำเย็นเย็น อืมเบิ่ง เด็กน้อยเพิ่นมักแฮง พุ่น โอ้ ไปเตะบานแต่เช้าแท้ ฮะ โอ้เบิ่ง ไปเตะแต่เช้าแท้ สุก อ้อเบิ่งเพิ่นมักแฮงเด็กน้อยเพิ่นน่ะแต่เช้าๆเพิ่นก็ไปเลยเบิ่งแม่ คือว่ากินข้าวแลกคือว่าไปเตะบานแต่เช้าแท้ ฮะ อ้อ ยังบ่กินข้าวติ กินแหละ อ่า เบิ่ง อ้อ <laughs> ไก่ซ้ำบัดนี้เดี๋ยวน้องหุ่มก็จะ ลองไปเตะน้ำเพิ่นเบิ่ง <laughs> บ่ได้เตะโดน <laughs> อือ โยกได้พี่น้อง <laughs> น้องหุ่มก็จิอัน <laughs> ซักเครื่องก่อนเนาะ อ๋อน้ำเย็นเย็น ปะเสื้อก่อนเมื่อกี้เอาเสื้อยาวไปคิดว่าโอ๊ย หดบ้านเอออันหดน้ำมันจีหนาวแหงเนาะ สุดท้ายอันหดผักไปไปมาเพราะรู้สึกว่าร้อนเนาะ เลยเอาเสื้อยาวออกแสบตาเอาเครื่องมาบ้างหลายๆช่วงนี้ก็ไปเวียกทุกมื้อทุกมื้อบ่มีเวลาจะไปซักเนาะ พักเวียกจังซี่ก็จะจังไปซักเนาะพี่น้อง อยู่บ้านก็ยังเด้ก็เลยอ่าไปซักแต่ละเล็กแต่ละน้อยเอาเนาะมันยังอีกผงเสื้อ โอ้ อันมัดผม แล้วก็มี เงินสองพันกีบโอ๊ยเสื้อตก มันหนาวหนาวน้ำเย็นเย็น โอ้เด็กน้อยเพิ่นไปเตะบ้านแต่เช้าๆพี่น้อง น้องเอาสบู่ใส่บนจวกเอาเนาะจวกน้ำ ช่วงนี้น้องคุณกะบ่ค่อยลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะสองสามมื้อนี่กะบ่ค่อยลงคลิปเพราะว่าน้องคุณกะไปเวียกแด่เนาะ ไปเวียกทุกมื้อทุกมื้ออย่างซี้แด่ก็เลยอ่าบ่มีเวลาจะถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเราได้เบิ่งเนาะ ไปอันแบกไม้ไปตัดไม้เนาะจังซี้นะเมื่อวานน้องคุณกะไปอันช่วยพี่น้องเพิ่นหักสาลี่แต่ว่าน้องคุณกะบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะ ไปรับจ้าง ไปรับจ้างทางสลีเพิ่น ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งก็เลยอันบ่ได้ลงคลิปเนาะจังใดก็ อย่าฟ้าวทิ่มอย่าฟ้าวปะน้องหุ่มเด้อ น้องหุ่มก็มีแต่อยู่บ้านนี่แหละพี่น้องเนาะบ่ได้ออกไปไสบ่ได้ออกไปถ่ายคลิปบนนี้บนนั้นเนาะ ก็คือว่าหั่นแหละก็บ่แม่นว่าอันน้องหุ่มบ่อยากไปเนาะน้องหุ่มก็อยากไปแฮงพี่น้อง แต่ว่าก็ก็ยังบ่แล้วเวียกเทื่อจังซี่เด้นะ สิไปก็บ่ฮู้ว่าสิไปนำไผจังซี่เด้ก็เลยอ่าบ่ได้ไปเนาะ อีกอย่างน้องก็บ่มีรถสิไปเด้เนาะ ก็เลยบ่ได้ไป ก็เลยอยู่บ้านอย่างเดียว จังใดพี่น้องเฮาเห็นคลิปน้องหุ่มก็ อ่าอย่าลืมเข้าอ่ามารับชมแล้วก็คอยติดตามให้น้องหุ่มเด้อ มื้อนี้อันไป เบิ่งสวนผักต้นนูก็กินหมดเนาะพี่น้องจนหนูแทบแบะแดนเข้าสวนของน้องหุ่ม น้องหุ่มก็ อันสองสามมื้อก็เลยฝากให้อันน้องสาวไปอ่ารดจังซี่เนาะไปรดน้ำจังซี่ก็บ่ได้ไปเบิ่ง มื้อนี้ไปเบิ่งว่าเนาะมื้อแลงน้องหุ่มก็สิเอาอ่า กลับมาดักหนูบ่ มาใส่กับบ่ว่าสิถูกบ่หรือว่าบ่ถูกเนาะ มื้อแลงจะพาพี่น้องเราไปเบิ่ง โอ้ถ้าอันคือก็ก็ได้กินซีนแล้วเนาะลูก ช่วงนี้ก็มีแต่ไปเวียกบ่ฮู้ว่าจะไปซอกงานแด่ กินผักทุกมื้อทุกมื้อก็เบื่อ อยากเปลี่ยนอาหาร อยากเปลี่ยนอันกินซีนเลยมัน เครื่องก็บ่มีเวลาจะซักเนาะมีแต่นุ่งปะนุ่งปะแล้วก็ จนบ่มีเครื่องจะนุ่งต่อหั้นแหละจึงไปซักเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสเนาะมื้อนี้ก็อยู่พักผ่อน อือก็อยู่พักผ่อนหั้นแหละ เดี๋ยวอีกอัน สองสามวันเนาะหรือว่าอาทิตย์หนึงนี่แหละประมาณอาทิตย์หนึงนี่แล้วก็หมู่บ้านของน้องหุ่มเนาะเพิ่นก็ฮอดยามจะทางไร่แล้วพี่น้อง เพิ่นก็เตรียมจะไปอ่าทางไร่ทางสวนแล้วเนาะ ทางไร่เพื่อไว้อ่าปลูกข้าวจังซี่หรือว่าเราจะไปทางไว้ปลูกสาลี่จังซี่เนาะ อีกสองสามอาทิตย์เพิ่นก็จะไปแล้วคือ เพื่อนของน้องหุ่มเนาะก็คือกันก็จะไปอ่าทางคือกันเนาะ ไปทางไว้อ่าปลูกข้าวเนาะพี่น้อง บ่เฮ็ดให้ก็บ่มีบ่มีข้าวจะกินเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเฮ็ดไปหั่นน่ะ ก็มีแต่น้องหุ่มแล้วก็ แม่ของน้องหุ่มได้เนาะส่วนน้องสายเพิ่นก็บ่อยู่บ้านเด้อเพิ่นก็ ไปเฮ็ดเวียกอยู่ในเมือง เราสองคนเฮ็ดคือเก่าเนาะ ใจดีละมาช่วยน้องหุ่มทางไห้เด้อ ไกลๆนี่เนาะไกลๆอยู่หอนี่ น้องหุ่มก็อันมีแผนว่าจะไปเที่ยวประเทศไทยเฮาเนาะ แต่ก็คือเว้าหั่นแหละ ไปก็บ่ฮู้ว่าจะไปจั่งใดเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่า อาจจะไปจั่งใดคือน้องหุ่มนี่ก็บ่เคยไปจั่งซี้เดะ ก็เลยเออบ่ฮู้ว่าจะไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะ โอ้เสือกหนาว น้ำใสใสพี่น้อง อยากให้น้ำใสก็มีทุกมื้อทุกมื้อเด้เนาะ เช้าจำแลงเช้าจำแลง เราจะมีน้ำอาบพี่น้อง ตอนแลงจังซี่เนาะน้ำก็ขุ่นพี่น้องบางคนก็บ่ค่อยอ่าไปอาบอยู่น้ำห้วยปานใดเนาะเพิ่นก็จะมักอาบแต่น้ำก๊อกจังซี่ได้ เพราะว่าน้ำก๊อกมันก็บ่ขุ่นเด้ บางคนมันก็บ่มีน้ำก๊อกจังซี่เนาะเพิ่นก็ ไปอาบน้ำห้วย อาบน้ำขุ่นหั่นแหละ คิดฮอดตอนเด็กน้อยตอนเด็กน้อยอันน้องหุ่มแล้วก็น้องดาวเพิ่นเนาะแล้วก็อ่าแล่เพิ่นอ่าเพิ่นแล่เพิ่นเนาะเขาก็มักอัน ไปเตะบานแบบนี้เลยพี่น้อง ไปเตะอัน ตอนแรกตอนแรกจังซี่เนาะเราก็ เลิกโรงเรียนมาเราก็ฟ้าวไปเตะเลยเบิ่งแหม ฟ้าวไปเตะจนค่ำเนาะจนค่ำจนมืดจึงพากันกลับ ทุกแลงทุกแลงเลย โอ้แล้วก็คิดฮอดเพิ่นเนาะ บ่ได้เห็นเพิ่นโดน มีแต่โทรลมกันในโทรศัพท์จั่งซี้ได้ ซักเครื่องล้างหน้าแล้วแล้วแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> หนาวดังจนแดง จิกลับบ้านก่อนพี่น้องก็จิกลับมาตากเครื่องเนาะเพราะว่าอันมื้อนี้ก็คือว่าสิบ่ออกแดดหั้นแหละเนาะแต่ว่ามื้อวานก็คือกัน มื้อวานก็คือว่าบ่ออกแดดเนาะ ย้านเครื่องสิบ่แห้งแดดก็สิฟ้าว อ่ากลับมาตากเครื่องเนาะ เบิ่งเด็กน้อยเพิ่นก็ยังเตะบานแดวๆอยู่หั้นเนาะ ตอนแรกน้องหุ่มกะกะว่าจะอ่ามื้อนี้จะอยู่พักผ่อนพี่น้องกะบ่ได้อยู่ซ้ำเนาะนี่น้องหุ่มก็มากินข้าวเนาะภายหลังที่น้องหุ่มกะได้ตากเครื่องแล้วเนาะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นปลาแห้งเนาะนี่เบิ่งเป็นแต่แซ่บแห้ง <laughs> เครื่องอะไรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะกินข้าวแล้วก็จะอ่าเข้าป่าอีกพี่น้อง มื้อนี้ก็ ว่าจะอยู่พักผ่อนหั่นแหละแต่ว่าอันแม่ของน้องหุ่มเพิ่นก็บอกว่าอ่ามื้อนี้ อ่าแบบว่าอันอีกสอง อีกอ่าสองมื้อจะมีงานเนาะอยู่หมู่บ้านของน้องหุ่มนะเป็นแต่ก็เป็นพี่น้องกันนั่นแหละ อีกสองมื้อจะมีงานเพิ่นก็เลยบอกให้น้องหุ่มไปเอาโต้งบัดนี้ เวลาเรามีงานจังซี่เนาะบ่ว่าแต่งานอ่าดองหรือว่างานอ่าเฮ็ดเรือนสู่ฝันจังซี่เนาะ เราก็ต้องอ่าเพิ่นก็ต้องไปเว้าให้ คนที่ว่าเป็นพี่น้องหรือว่าสาวๆที่ยังโสดจังซี่เนาะให้ไปเอาตองเอามักปีเนาะพี่น้องมักปีหั้นเพิ่นก็จะเฮ็ดอาสาเนาะส่วนตองนี่เพิ่นก็จะเอามาห่อข้าวหรือว่าอ่ามาปูบอนแต่งกินจังซี่เนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยบอกว่าให้น้องหุ่มไปเอาบัดนี้ <laughs> ว่าจะอยู่พักผ่อนก็บ่ได้พักซ้ำเนาะเดี๋ยวก็สิกินข้าวแล้วก็สิไปอ่านำน้าสาวเพิ่นเนาะเพราะว่าน้าสาวเพิ่นก็ไปคือกัน สาวหนุ่มไปเนาะเพิ่นว่า <laughs> กินกับปลาแห้งพี่น้อง เกือบจะบ่ทันเพิ่นเนาะ ตากเครื่องพอดีแล้วแม่ก็เลยว่า ให้กินข้าวไว้แล้วก็ไปไว้เพราะว่า ยันมันจะฮ้อนแม่ว่า <laughs> มากินข้าวนำกันพี่น้อง กินกับปลาแห้ง อ๋อแซ่บ แซ่บหลาย <laughs> กินกับข้าวเหนียวเนาะ เดี๋ยวก็จะนำเพิ่นไปเนาะ อืม มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวแซ่บๆ เมื่อตำเจียว ก็มีแต่อันไปเอาอ่าตองให้แต่ไปแต่งานเพิ่นได้งานตัวเองยังบ่มีเทื่อเนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็มีงานหลาย แม่นงานเฮ็ดเรือนก็เป็นงานอ่าขึ้นดอง งานสู่ฝันเนาะ น้องหุ่มก็สิ อ่าจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าผู้ใดได้เบิ่งได้ชมคลิปของน้องหุ่มก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้น้องหุ่มแหน่เด้อพี่น้อง ก็สิขอลาพี่น้องเราไปก่อนพบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง น้องหุ่มก็สินำหน้าสาวเพิ่นไปเนาะย้านจะบ่ทันเพิ่น พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย